คนน้อยๆเสือแดงๆนี่กำลังสิลักบักหุ่งพ่อดาวปะลุงเอ้ยฝุ่นอยากต่อยบักหุ่งเฮ็ดอะไร อยากได้บักหุ่งบ่ บักหุ่งก็คือผู้เจ้าคัก บ่ดกปานใดปะลุงเอ้ย ได้จักหมากแหละสองสี่หกเจ็ดหมากแล้ว อ่ะลูกเอา นี่หลุมสับลูก มาอยากได้บักหุ่งบ่ โอ้ย นี่เอาหน่วยไหน เอาหน่วยนี่บ่ บักหุ่งพ่อ เจ็ดหน่วย เบากะยาเนาะ ไปเบิ่งพ่อเนาะ พ่อเฮ็ดหยังไปเบิ่งบ่ คันน้องผู้ใด เบิ่งขี่รถไถเนาะ สบายดีปะลุงก่อนเฮ็ดรอๆ เฮ็ดดีๆรอๆงามๆ อืมไปสมาแล้วไป พี่ทางพี่หันหน้ามาทางพี่ เออสบายดียิ้มหวานปิ้งปิ้งก่อนปิ้งปิ้งก่อน มายิ้มหวานให้เบิ่งหน่อยฮะ ไปแล้ว สบายดีเด้อพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวดาว กับลูกชายเพิ่นบ่ลุงเอ้ย พาเพิ่นย่างเบิ่งเบิ่งสิไปก่อนเพิ่น ย่างมา บ่ลุงว่ามักทาย่างนะ โอ้ยลื่นซะเนาะ ค่อยย่างค่อยย่างค่อยย่าง พี่พี่มาพี่ นี่หลุมแล้วไป ไปลูกย่างเว้ย นะพอ ไปพอมาห้ามอยู่ไส อ่า ไป บอกไปลุงเด้อพอมาห้ามเห็ดหยัง จะได้หยัง จะได้ไหมนะ บอกกระยาแม่จะให้ไหมดอกปะ ไปเอาทางหนาเขาปะ อ๋อโถเครื่องบวบขึ้นนั่น ขึ้นต้นสมเสียวเบิดเลย เฮือนทานหลวนะเฮือนทาน เฮือนทานเป็นเฮือนดอกบวบเบิดเลยไก่ก็ขึ้นไปนอน นอนอยู่ของบหลายโต ไก่กับ เรือบหลายซ้ำไก่ก็ได้ ไป มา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 ยังมา เออ ยังมาลูกยังมา หยาลูกหยาไว้ให้งัว ไปพอมาตัดให้งัวเด้อ เอาเบิ่งมักสิได้ไงแม่เนี่ยมา โอ้สีดาใหญ่แม่พูด พอดาวคนนั่น ขี้งัวลง โอ้หน่วยใหญ่บ่ของแม่น่ะบ่ บ่เอากะยาบ่เอากะยาไว้ให้มันสุกเนาะ อืม กำลังปรุงใบใหม่ ใบสีดา อืมแพงไว้ลูกโอ้ต้นมันนี่ครับผม สูงใหญ่ มันนั่นหาหน้าที่ได้นี่กลกินยามหนาวบ่เอากะยาลูกบ่เอากะยาแพงไว้แพงไว้ลูกแพงไว้มันยังแข็งอยู่เนาะ
มาตัดงามันออกไง
หืม
ตัดงามันออก
ลูกสีดานี่ ไปไกลได้ลูก
ให้มันแตกออก
พอพอค้นฝุ่นพอ
หลายๆ งา สวัสดีด้วยพี่น้อง
อืมค้นฝุ่นใส่ต้นหมักผอกหมักพร้าว รถไถค่ะโชคดีดีพอน้องหลีดเพิ่นซอย
พี่น้องมาซอย ค่าอยู่ คอกเลย
อืม
มันเลี้ยงจะรอดจะรอดยังไงจะเถื่อ
ให้นี่ก็มีปลาบ่หรือกบ จะให้ลุ่มนี่ลงไปปลาปลาปู เพิ่นขึ้นมาซองเบิ่ง บ่บักไงนะ
ไปอ่ะ
ปลาคอ เพิ่นเอาเหยื่อนั่นมาสิดเบิ่งเนาะ นี่คนฝุ่นใช้ต้นมะพร้าวปลาลุงเสียหญ้าให้มันนำ ต้นมะม่วงนำคนมาเป็นรถไถเลยฝุ่น ขี้งัวใส่ ใส่หลายเลยเนาะ ต้นบักมี่มะฮามบุงามบ่ เออไปรีวิวไปรีวิว พอได้ว่าอยากได้มาปลูกอีก ต้นขนุน ต้นมะม่วงลูกนะต้นมะม่วงก็งามเนาะต้นนี้นะจะซื้อมานี่งามเลย เออไปเรื่อยๆแล้วพระเอกหน่อยเพิ่น เสียหญ้าไปน้ำใส่ฝุ่นไปน้ำนี่ปะลุงเลย ต้นมะพร้าว
คุยลายมาจนไปแห้ง
อืมใส่ขี้ฝุ่นเบิ่งดูเนาะบัดนี้
ออกเนาะ
มาพี่ลูกละมาพี่มา เบิ่งน้ำไม้ไป อืมเว้านำเด้อป้าลุงมาสิมาดู อืม นี่เบิ่งพ่อนี่เบิ่งพ่อใส่ฝุ่นก่อน มันมีบ่งบ่มีบ่งบ่ มีบ่งบ่
เรือโลโตบักใหญ่เลย
บ่งก็เล่นนะ
เขียวเขียว
นี่ บ่ได้เอาโจกขยันมาบ่ โจกขยันเสียเนี่ย เบิ่งอันนี้นะล้างเยินๆนะเบิ่งทางนี้นะคือว่า ล้างใหญ่นะ สามห้อง แต่ว่ามันบ่กว้าง แต่เสียมคักอะลี เสียมมันจากฝั่งไทยเลยเสียมใหญ่ๆเสียมใหญ่แบบนี้แต่บ่มีขายได้แถวเราวครับ มีแต่รุ่นกลางแบบกดซับหน่อไม้นะมีอยู่ อันนี้บิ๊กเบิ้มแล้วนี่นั่น บ่ค่อยบ่บ่เห็นเลยนะแถวตลาดก็ สั่งใส่พิเศษให้ ขอบคุณหลายๆเด้อคุณยายเด้อ ฝากมาให้ ไปไป เอกหน่อยเพื่อกันย่างแล้ว อาใช้คนรอเด้คนรอเด้ คนรอพาชมสวนบ่ อ่ะคนรอ เออรอแล้วนะคันหัวเลย เฮ้ย หล่อลี
โยฝุ่นไม่ใช่ต้นข้าว
คึมๆนะพี่น้องฝากห้องไกลๆว่าพอมันค้นแล้ว ลองไปลงไปเบิ่งกัน อยู่ลุ่ม เมื่อคืนนี่ก็ฝนตกเราบ่ได้ลงไปยามเลย เพราะว่ายามเธอได้ก็บ่ได้ก็เลยไปอยากไป อักสิไปจอบเบิ่งอยู่
เด้อเด้อเหม็นเด้อ
มามาพี่มามาเบิ่งหน่อไม้ หามาเบิ่งหน่อไม้เด้อ
ท่าหนาบ่ ท่าบ่หนา มาสิท่าหนาให้มา เอาบ่
มาหาแม่เร็วมาหาแม่เร็ว
ขยันเลยไปหาแม่ขยันหนาดำ
มาเร็วเร็วพอฝนฝุ่นใส่มา เบิ่งหน่อไม้ครับปะ ถุงมันใหญ่ ย่างก็ เอ๊ะเอ๊ะ
อะไรเงี้ย โอ้โห
ย่าง
แรปเปอร์เข้ามาแค่นั้นเนี่ยแหละ ตรงแรปเปอร์
อยากได้ใบมันบ่
เด้อไกเด้อบงกระเล่นตัวใหญ่เด้อ
ตกกอดคอได้ อืมใบมันจนเหี่ยวไปจนแห้งจนมันสิตายเลยเนาะ
เยอะปุ๋ย
อย่าไปจับเลยครับมิ้นมิ้น ฝนตกมาโห้ยแบบนี้เนาะ
ต้นหางามกว่าหมู่ต้นน้ำมาปลูกก่อน
ปะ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 แม่พาไปเบิ่งต้นหนูหำหำมีชวนหลายอย่างได้มาหำนี่ ไม่ใช่ลูกนี่ต้นมะพร้าวพ่อมาหำนี่งามพ่อ ใช่ มังนาวนะ ต้นมะพร้าวก็หลายต้นอยู่ ตัวคอยซื้อมานี่เด้นี่ ก็เริ่มเริ่มจากใหญ่แน่เลย ต้นมะเขียบเขาก็ติดอยู่ได้นี่ เขียบหนัง ปลูกไว้ซื้อมาสองต้นหนึ่ง มะนาวลูกอันนี้มะนาว ไปจอบเบิ่งหน่อไม้ปะหน่อไม้เขาออกปะ ไป จุงจุงโอ้ยเป็นเป็นอยู่ได้นี่หมากมัน นี่ ติดอยู่ เบิ่งหน่อไม้ก็หน่อไม้เลี้ยงน้องพ่อแกงหรือบ่ แกงมือน่ะแกงหน่อยโอ้ยยาวเลยฮะเบิ่งแม่จอดเบิ่งก่อน แม่เบิ่งก่อนลูก เด้นี่ยาวแล้ว ใหญ่ไว้ขนาดหน่อไม้เลี้ยงน้อง ขึ้นแล้วก็หูดหูดขึ้นเลย หน่อไม้อันนี้ หืม
เล่มใหญ่มันให้ได้หรอ
อีหยังเกาะ
มันเป็นเล่มใหญ่
ก็นี้แล้วเหรอเนาะ ปีนี้ได้ไล่ล่ำได้ตัดถิ่มกัน เป็นไม้ โอ้มันอยากได้บ่เฮ็ดเทียมหน่อยบ่ เบิ่งบางทีก็มีเด้อ เอาไม้มาทำ อืม เอามา ไผ่เลี้ยงน้อง ผักบ่งแม่งเจาะลายวะ ได้ลูก น้องน้ำอะไร เด้ใบบางม่วงมาพี่มาพี่ พอสิเริ่มใส่ฝุ่นใหม่เบิดเลย ต้นพร้าวต้นนี้ ทั้งนี้ก็ปลูงใบใหม่เด้นี่แล้ว ปลูงใบใหม่เบิดแล้วโอ้ยตั๊กแตนพี่มากินใบอกกันนี่เจ้านะ ผู้ จงพ่อดอกใบมันจังขาดลงเบิด ตั๊กแตนลูก ตั๊กแตนกินมัน อืมตัวนี้กำลังปรุงใบใหม่ มาใส่ลูกมามาตั๊กแตนเอาตั๊กแตนมาให้แม่ มาใส่ตั๊กแตนเด้ โดยเดี๋ยวพอมาใส่พุ่นก็งามแล้วลูก ใส่พุ่นเสียหยามาเนี่ย ดูดิกันหยอดหนึ่ง ไม่เลี้ยงน้องไผ่เลี้ยงน้องห้าวนี่ หืม โอ้ สีนั่นสีนี่ทำนั่นทำนี่ เป็นไงนี่หน่อยนี่จะความ ปะมาหาพ่อปะมาเบิ่งพ่อนี่ นั่งตามหลังแม่มาลูก มามามาหาแม่เด้อ มาเบิ่งมะเขือเนี่ยมาเบิ่งมะเขือเร็วเร็ว อืมพอได้เก็บกินกระปนกบได้มะเขือคืนนี่ เอ้ยจับบ่เอากระยาลูกบ่เอากระยาบ่มีแนวกินกับ พูดเอาเลย มามามายังมา หืม เออมะเขือตัวนั้นนะบ่เอากระยาลูก นี่ลูกชิ้นนี่เอาบ่
โอ้ย
ทุบหนูอ่ะ เขาเท่านี้พี่บ่งาม มาหามหาเฮ็ดกับเนยบ่ พ่อมาให้แม่กินแน่ บ่เอากระย่าไว้กิน ว่ามันแก่แก่ใส่ตำหุ่งแซ่บ อืมพอใส่ฝุ่น ต้นมะพร้าวลูก ให้มันงาม อืม บงนะวางกระยาเด้อ ไป พอแล้วจึงพาพอพาขี้เล่งลงไปเบิ่งป่าเขาเนาะ พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆที่มาเบิ่งมาส้ม ใส่ฝุ่นต้นไม้
เนาะยังเฮ้ย
แล้ว